เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นกรณีที่ต้องบอกว่าเป็นกรณีคลาสสิกและทุกครั้งเลยที่เวลาเกิดเหตุแบบนี้ก็จะมาเปรียบเทียบ
อืม
กรณีของอดีตนายกสมัครสุนทรเวช
ซึ่งนั่นก็จากไปตั้งนานแล้วก็ยังหยิบเอากรณีคดีของท่านขึ้นมาแล้วเปรียบเปรยกับคดีของพลเอกประยุทธ์
อ่า ซึ่งคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องคนละประเด็นค่ะ แล้วก็พยายามจะบอกว่าเอ่อท่านสมัครเนี่ยทำกับข้าวออกทีวี
ผิด
ผิด แต่ว่าพลเอกประยุทธ์พักบ้านพักข้าราชการไม่ผิด
ฮะ
คือถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะแต่ว่าถ้าดูที่มาที่ไปของคดีและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะเข้าใจว่าสองคดีนี้ไม่สามารถจะมาเปรียบเทียบกันได้เลย
อ่าคดี นายกพลเอกประยุทธ์เมื่อกี้เราให้ฟังคำวินิจฉัยของศาลไปแล้วแล้วก็ขยายความพอให้เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ย้อนไปดูนิดนึงคดีของอดีตนายกท่านสมัครสุนทรเวชนะหรือที่เรารู้จักกันในนามของคดีชิมไปบ่นไปทำกับข้าวออกทีวีก็ผิดหรือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะทำกับข้าวออกทีวีก็ถูกปลดออกจากนายกคดีนี้เนี่ยนะครับ มีคนไปร้องแล้วคนร้องคือใครรู้ไหม
ใครคะ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
อ
คือในืครั้งนั้นเนี่ยคุณเรืองไกรเนี่ยยังไม่ได้เข้าสังกัดพรรคการเมืองแกก็ร้องเหมือนคุณศรีสุวรรณแบบนี้แหละ
ม ค่ะ แกเป็นสว
อ่าเป็นสวแล้วก็ไปร้องว่า ท่านสมัครเนี่ยนะครับทำผิดมาตรารัฐธรรมนูญมาตราสองหกเจ็ดที่ห้ามนายกมีตำแหน่งใดๆในห้างหุ้นส่วนบริษัทหรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งหาผลกำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกันหรือเป็นลูกจ้างของบุคคลใดซึ่งถ้ามีการกระทำเข้าข่ายตามมาตรานี้เนี่ยจะส่งผลให้รัฐมนตรีเนี่ยสิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บเจ็ดนะเขาจับประเด็นนี้แล้วก็ไปร้อง
ค่ะ อืม
แล้วศาลก็มาวินิจฉัย
ค่ะ
ศาลวินิจฉัยประเด็นหลักก็คือว่า คำว่าลูกจ้างเนี่ยกินความแค่ไหน
ใช่ค่ะ ในมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ บัญญัติห้ามนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นลูกจ้างของบุคคลใด เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นไปโดยชอบ ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่เกิดการขัดกันแห่งผลประโยชน์ อันจะก่อให้เกิดสถานการณ์การขาดจริยธรรมในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ศาลได้หยิบเอาความหมายของคำว่าลูกจ้างตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคำว่าลูกจ้างเนี่ยเป็นไปตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ความหมายของคำว่าลูกจ้างว่าหมายถึงผู้รับจ้างการทำงานผู้ซึ่งตกลงทำงานให้นายจ้างโดยได้รับค่าจ้างไม่ว่าจะเรียกชื่ออย่างไรโดยไม่ได้คำนึงว่าจะมีการทำสัญญาจ้างเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่หรือได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าจ้างสินจ้างหรือค่าตอบแทนในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินอย่างอื่นหากมีการตกลงเป็นผู้รับจ้างทำการงานกันแล้วย่อมอยู่ในความหมายของคำว่าลูกจ้างตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกเจ็ด ทั้งสิ้นนี่เป็นความหมายนะคะทีนี้ไปดูรายการชิมไปบ่นไปกับรายการยกขยงหกโมงเช้า ข้อเท็จจริงที่ได้จากการไต่สวนผู้ถูกร้องหลังจากผู้ถูกร้องเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วผู้ถูกร้องยังเป็นพิธีกรในรายการชิมไปบ่นไปและยกโขยงหกโมงเช้าให้กับบริษัทเฟสมีเดียจำกัดเมื่อพิเคราะห์ถึงลักษณะกิจการงานที่บริษัทเฟสมีเดียจำกัดได้กระทำร่วมกับผู้ถูกร้องคือคุณสมัครมาโดยตลอดเป็นเวลาหลายปีโดยบริษัทเฟสมีเดียมุ่งค้าหากำไรไม่ใช่เพื่อการกุศลสาธารณะและผู้ถูกร้องได้รับค่าตอบแทนอย่างสมฐานะค่ะมีการให้สัมภาษณ์ของคุณสมัครในนิตยสารสกุลไทยฉบับวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สี่สิบสี่ หน้า สามสิบเจ็ด อีกด้วยว่าการทำหน้าที่พิธีกรกิตติมศักดิ์ในรายการชิมไปบ่นไปที่ออกอากาศทุกวันเสาร์ของสถานี ไอ ที วี ที่ผลิตโดย เฟสมีเดีย ผู้ถูกร้องคือคุณสมัครได้รับเงินเดือนจากบริษัทเดือนละ แปดหมื่น บาทค่ะทีนี้ฝั่งของคุณสมัครเนี่ยก็ได้มีการยื่นหลักฐานแล้วก็พยานนะคะมีหนังสือของกรรมการผู้จัดการคือคุณศักดิ์ชัยแก้ววรรณีสกุลที่ มีหนังสือบอกว่าเนี่ยคุณสมัครเนี่ยมาปรึกษาว่าจะดำเนินการยังไงกับการเป็นพิธีกรรายการชิมไปบ่นไปและมีหนังสือของผู้ถูกร้องถึงคุณศักดิ์ชัยแจ้งว่าผู้ถูกร้องคือคุณสมัครจะทำให้เปล่าๆโดยที่ไม่ได้รับเงินค่าตอบแทนเป็นค่าน้ำมันเหมือนกับที่เคยได้รับแต่กลายเป็นว่าศาลท่านชี้ว่าผู้ถูกร้องคือคุณสมัครไม่เคยแสดงหนังสือทั้งสองฉบับนี้เลยนะคะและที่สำคัญขัดแย้งกับการเบิกความของนางดาริการุ่งโรจน์ซึ่งเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเฟสมีเดียและหลักฐานทางภาษีอากรที่ว่าก่อนหน้านั้นคุณสมัครได้รับค่าจ้างแสดงไม่ใช่ค่าน้ำมันรถค่ะอันเป็นข้อพิรุธแสดงว่าเป็นการทำหลักฐานย้อนหลังเพื่อปกปิดข้อเท็จจริงเรื่องค่าตอบแทน
ครับ อันนี้จะคล้ายๆกรณีของคุณธนาธร
ค่ะ
ที่ทำหลักฐานย้อนหลังเออนะคือศาลดูละเอียดคือพูดง่ายว่าพอมีประเด็นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าเอาละไม่เอาค่าจ้างแล้ว
ย้อนหลัง ค่ะ ค่ะ
นะทำให้ฟรีๆแล้วตอนหลังก็จะมีเรื่องบอกว่า
ค่ะ
เป็นค่าน้ำมันทุกครั้งที่มาจัดรายการอะไรแบบนี้แต่ว่าศาลไปดูดูบัญชี
ค่ะ ค่ะ ใช่ดูบัญชี
เอาบัญชีมา สอบปากคำปรากฏว่า หลักฐานการใช้จ่ายการหักภาษีภาษีอะไรยังอยู่ครบถ้วน
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณสมัครเนี่ยก็เคยไปเบิกความว่าท่านไม่ได้รับค่าน้ำมันรถเป็นการเอาเงินไปให้กับคนขับรถมากกว่าแต่ท่านก็เคยไปชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่ท่านไปรายการชิมไปบ่นไปเนี่ยท่านได้รับค่าพาหนะโดยค่าพาหนะจะได้เฉพาะเวลาที่ไปเท่านั้นถ้าไม่ไปออกรายการก็จะไม่ได้รับค่าพาหนะศาลจึงมีคำวินิจฉัยว่าจึงรับฟังเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้พยานทั้งหมดมีน้ำหนักให้รับฟังได้ว่า ท่านสมัครเนี่ยได้ทำหน้าที่พิธีกรในรายการชิมไปบ่นไปหลังจากรับหน้าที่ตำแหน่งนายกโดยยังคงได้รับค่าตอบแทนที่มีลักษณะเป็นทรัพย์สินจากบริษัทเฟสมีเดียจำกัดค่ะซึ่งเข้าข่ายตามมาตรา สอง ร้อยหกสิบเจ็ด จึงทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของคุณสมัครเนี่ยสิ้นสุดลงค่ะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือไปดูเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนคือห้ามนายกรัฐมนตรีไปเป็นลูกจ้างคนนู้นคนนี้หรือบริษัทเนี่ยเพราะอะไรหลายคนบอกแล้วมันทับซ้อนตรงไหนเอาคุณสมัครไปออกทีวี
ค่ะ
คุณอย่าลืมว่าบริษัทเฟสมีเดียเขาทำรายการโทรทัศน์
ค่ะ
รายการโทรทัศน์พึ่งรายได้จากการโฆษณา
ค่ะ
และความเป็นนายกรัฐมนตรีคุณสมัครสุนทรเวชเอาแหละด้านหนึ่งก็เป็นคนดังที่ เชี่ยวชาญเรื่องการทำกับข้าวของท่านไปแต่อีกด้านหนึ่งท่านคือนายกรัฐมนตรีให้คุณให้โทษกับธุรกิจต่างๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเอาความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับให้เกิดความเกรงใจมาลงสปอนเซอร์
ค่ะ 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 ค่ะ
มาลงโฆษณาในรายการต่างๆของเฟสมีเดียได้อันนี้คือประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ใช่แค่
ค่ะ
อะไรแค่ไปทำกับข้าวออกทีวีก็ผิดและเนี่ยแหละก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาโจมตีศาลรัฐธรรมนูญตลอดมาว่าสองมาตรฐานที่เวลาอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิดที่เวลาอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ผิดแค่ทำกับข้าวออกทีวีมันไม่ใช่เรื่องทำกับข้าวออกทีวี
ค่ะ มันเป็นเรื่องของการไปรับค่าจ้างและเข้าข่ายว่าเป็นลูกจ้างของบริษัท
นะ อ่า
Face Media ซึ่งในรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าห้ามนายกห้ามรัฐมนตรีไปเป็นลูกจ้างของใครเพราะว่ามันเป็นเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์แต่กรณีพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างใคร
ฮะ อ่า
ไม่ได้ไปพักบ้านพักของบริษัทเอกชน
อืม
ไม่ได้ไปรับค่าจ้างของบริษัทเอกชนเพราะฉะนั้นสองคดีนี้เทียบเคียงกันคนละประเด็นเลย
คนละเรื่องเลย
ค่ะ